สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสร Manchester United ครับก็จัดให้กับแฟนแมนยูแต่เช้านะครับ ผมตื่นขึ้นมาวันนี้หกโมงเช้านะครับนั่งมาเคลียร์ข่าวให้นะครับทำให้อาร์เซนอลไปแล้วนะครับ วันนี้ข่าว ให้กับแมนยูบ้างนะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับของสโมสร Manchester United ครับเป็นเรื่องราวของการเสริมทัพล้วนๆแต่คุณจะช้าไม่ได้แล้วนะครับ วันนี้นะครับสโมสรเชลซีได้ยื่นดีลของไคฮาเวิร์สในราคา เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ นี่นะครับเรื่องใหญ่ของแมนยูเลยเพราะว่าหลังจากที่ไคฮาเวิร์สเนี่ยฉายแววนะครับเป็นยอดนักเตะคือรูปแบบการเล่นน่ะผมใช้คำว่ารูปแบบการเล่นนะคล้ายซีดินซีดานนะครับมันหายากแล้วในยุคนี้เนี่ยฮาเวิร์สเองเนี่ยก็ไม่ว่าจะเป็นบาเยิร์นมิวนิกนะครับเรอัลมาดริดลิเวอร์พูลแมนยูวันนี้กลายเป็นเชลซีนะครับยื่นข้อเสนอแบบจริงนะครับเจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์เพื่อซิลไคฮาเวิร์สเป็นลักษณะการเซ็นสัญญาแบบเซ็นสัญญาล่วงหน้านะครับซึ่งวันนี้เนี่ย Manchester United ช้านะครับคือโซชาจะสับสนไม่ได้ครับคือดีลหนึ่งเนี่ยเป็นซานโชจริง ซื้อจริงคนแรกคือแจ็คกิลิสถูกไหมครับแต่ดีลหลักคือซานโชแต่ทีนี้เนี่ยลังเลเรื่องของการใช้เงินว่าจะเอาซานโชหรือไคฮาเวิร์สดีนะครับคือจริงๆแล้วมันไม่ยากหรอกกับการลงทุนน่ะในเมื่อนักเมื่อสโมสรมีเงินน่ะเติมเต็มเข้าไว้มันดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะครับก็นี่แหละดีลแรกส่วนดีลที่สองเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องราวของฮาเมสโรดริเกสครับสโมสรเรอัลมาดริดเนี่ยปักป้ายแขวนนะครับขึ้นแผ่นเข้าฝาติดฝาบ้านไปแล้วว่าครึ่งเดียวครึ่งราคานะครับห้าสิบล้านปอนด์เนี่ยเซ็นได้เลยนะครับก็แล้วก็เรื่องราวของการเสริมทัพนักเตะดีลอื่นๆมีเรื่องราวของแจ็คกิลิสด้วยว่าทำไมเหตุผลสำคัญนะที่จะต้องเซ็นสัญญากับแจ็คกิลิสเนี่ยไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียวนะครับคลาสนักเตะนั่นเองนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับสรุปข่าวสโมสร Manchester United กันช่วงเช้าวันนี้นะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับผมเริ่มต้นด้วยประเด็นของไคฮาเวิร์สก่อนเลยนะครับเรื่องราวในวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของสโมสรเชลซีเนี่ยที่ยื่นดีลของไคฮาเวิร์สในระดับเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์นั่นเองนะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศในวันนี้นะครับเชลซีหลังจากที่ปิดดีลของทิโมเวอร์เนอร์ไปแล้วนะครับก็ในดีลของทิโมเวอร์เนอร์เนี่ยก็เดี๋ยวรอเรื่องของเอกสารหน่อยแค่นั้นเองนะครับก็จะเซ็นสัญญากันอย่างเป็นทางการนั่นเองนะครับแต่ว่าในดีลของไคฮาเวิร์สในวันนี้เนี่ย การ ทำธุรกิจการซื้อขายของเชลซีนะครับมาในรูปแบบเดียวกันดีลของฮาคิมซีเอ็กก็มาลักษณะเงี้ย ไคฮาเวิร์สก็จะมาลักษณะนี้เหมือนกันทิโมเวอร์เนอร์เนี่ยเราก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่ามาเงียบๆแต่โคตรเฉียบเลยนะครับเซ็นได้จริงๆนะครับก็ดูแล้วนะครับสโมสร Manchester United นะครับจะรีรอไม่ได้ถ้าโซชาตั้งเป้าหมายว่าฤดูกาลนี้จะไม่เอาซานโชแต่จะเอาไคฮาเวิร์สเนี่ยก็ควรที่จะรีบเซ็นสัญญาซะนะครับก็เชลซีไม่รอแล้วนะครับยื่นไปแบบเป็นทางการเรียบร้อยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอ่านักเตะซูเปอร์สตาร์คนต่อไปนะครับก็คือฮาเมส โรดริเกสของสโมสรเรอัลมาดริดนะครับล่าสุดนะครับซีดินซีดานเนี่ยได้ขายฮาเมส โรดริเกสนะครับในราคาแค่ครึ่งเดียวคือห้าสิบล้านปอนด์นั่นเองนะครับปัญหาใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปก็คือการรับภาระกับค่าเหนื่อยของซูเปอร์สตาร์นะครับฮาเมส โรดริเกสครับมีค่าเหนื่อย ที่รับอยู่กับมาดริดในตอนนี้ สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับซึ่งเป็นเงินที่สูงมากนะครับการย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย ราคาค่าเหนื่อยเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาก็คือภาระของสโมสรที่จะรับต่อไปนั่นแหละนะครับตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามที่จะลดภาระนั่นก็หมายความว่านอกจากฮาเมสครับจะถูกลดราคาลงเหลือห้าสิบล้านปอนด์แล้วจะต้องลดค่าเหนื่อยลงด้วยเช่นกันนะครับวันนี้เป็นโอกาสสำคัญที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถยื่นซื้อ ฮาเมส โรดริเกสได้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเฟเดริโก ครีเอซ่ากันนะครับประเด็นนี้ผมไม่พูดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับเรื่องราวของเฟเดริโก ครีเอซ่านะครับก็มีความเชื่อมโยงกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับตามรายงานจาก เกาโชเมคาโตนะครับแล้วก็ แกสตาเดโลสปอร์ตสองสื่อนี้นะครับรายงานตรงกันเลยนะครับว่าเฟเดริโก ครีเอซ่านะครับได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในราคาเจ็ดสิบล้านยูโรนะครับเงินเจ็ดสิบล้านยูโรเนี่ยมันถือว่าไม่ไม่แพงมากเลยสำหรับนักเตะทีมชาติอิตาลีวัยยี่สิบสองปีคนนี้นะครับพรสวรรค์คือสิ่งสำคัญนะครับการได้นักเตะพรสวรรค์มาร่วมทีมเนี่ยมันสามารถปั้นไปแล้วก็ใช้งานได้อีกอย่างยาวนานนะครับสโมสรยูเวนตุสเป็นอีกหนึ่งทีมนะครับในวันนี้นะครับที่อาจจะมีการยื่นข้อเสนอเฟเดริโก ครีเอซ่าในเรทเจ็ดสิบล้านยูโรนะครับก็ตามนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็อย่าไปช้าเลยนะครับจะจะเซ็นกับใครเนี่ยเริ่มติดต่อได้แล้วนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอัสซูฟันตินะครับจริงๆแล้วเรื่องของอัสซูฟันติเนี่ยโอกาสผมบอกตรงๆเลยนะผมดูจากสื่อต่างประเทศแล้ววิเคราะห์ไว้นะครับว่าดีลของอัสซูฟันติเนี่ยบาร์เซโลนาจะไม่มีทางปล่อยเด็ดขาดนะครับผมยืนยันเลยนะครับตามรายงานจากเมโทรนะครับได้แจ้งให้กับ เหมือนกับว่าได้ออกข่าวมานะครับว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้ยื่นข้อเสนอหนึ่งร้อยล้านยูโรนะครับหรือประมาณแปดสิบเก้าล้านปอนด์หนึ่งร้อยล้านยูโรเนี่ยไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์นะครับก็อยู่ประมาณแปดสิบเก้าล้านปอนด์เนี่ยเมื่อสิบวันที่ผ่านมานี้ สโมสรบาร์เซโลนาปฏิเสธดีลหนึ่งร้อยล้านยูโรของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปหนึ่งรอบแล้วนะครับล่าสุดในวันนี้นะครับแมนสโมสรบาร์เซโลนานะครับได้เปิดเผยรายละเอียดนะครับว่าการฉีกสัญญาของอัสซูฟันตินั้นเนี่ยจะต้องใช้เงินประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านปอนด์นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านปอนด์โอ้โหเยอะมากนะครับถือว่าเยอะมากเลยกับนักเตะวัยสิบเจ็ดปีครับโอ้โหอายุคุณสิบเท่าไปเลยเหรอโอ้โหมันเกินไปเนาะแล้วก็ตามรายงานอีกนะครับว่า ดีลของอัสซูฟาติแพงกว่าดีลของอาจอร์แดนซันโชซะอีกเออ จริงๆอะฟาติอายุน้อยกว่าก็แพงกว่ามันไม่ใช่ปกมันก็เป็นเรื่องปกติครับแต่มันแพงเกินนี่คือความหมายนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับโจเซฟมาเรียโบเตมูนะครับยืนยันนะครับว่า อัสซูฟันติไม่ใช่นักเตะที่เราจะขายออกจากสโมสรนะครับก็ชัดเจนตามนี้นะครับแมนยูยื่นเมื่อสิบวันที่แล้วตอนนี้จะยื่นอีกก็ไม่ต้องยื่นแล้วนะครับสำหรับดีลของอัสซูฟันตินะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของตำนานนักเตะของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่เสียชีวิตลงนะครับโทนี่ดันส์นะครับโทนี่ดันเนี่ยเป็นใครนะครับเขาเป็นอ่าเป็นนักเตะนะครับที่ชนะเลิศนะครับแชมป์ยุโรปของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งปัจจุบันนี้อายุ เจ็ดสิบแปด ปีนะครับก็เสียชีวิตลงนะครับคือเขาเป็นนักเตะของไอซ์แลนด์นะครับก็เกมนั้นเนี่ยปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยเอาชนะเบนฟิก้าในเกมยุโรปได้ที่เวมบลีย์นะครับแล้วก็ได้รับรางวัลมากมายนะครับวันนี้ตำนานคนนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เสียชีวิตลงแล้วนะครับก็ขอแสดงความไว้อาลัยณโอกาสนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโอเลกุนนาร์โซชานะครับว่าวันนี้เนี่ยโซชาเนี่ยเหมือนกับว่าอารมณ์ดีมากเลยในเรื่องราวของการฝึกซ้อมนะครับโซชานะครับได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อในวันนี้นะครับว่าเขายังคงคิดถึงคริสเตียโน โรนัลโดเหมือนเดิมอ่านี่แหละครับที่มาที่ไปเนี่ยทั้งโดและโซชาเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกันสมัยที่เล่นอยู่ด้วยกันนะครับโรนัลโดมาอยู่กับแมนยูในตอนที่อ่าตอนนั้นเนี่ยสิบแปดปีนะครับแล้วตอนนี้เองเนี่ยโดอายุสามสิบห้าปีแล้วนะครับเป็นเวลาเกือบสิบเจ็ดปีแล้วนะครับที่ทั้งสองคนเนี่ยได้รู้จักกันอย่างน้อยนะครับอย่างน้อยสิบเจ็ดปีเนี่ยแล้วก็ที่สำคัญก็คือโดในตอนนี้เนี่ยสมควรได้รับคำเชิดชูอย่างยิ่งนะครับคริสเตียโน โรนัลโดนะครับทำไมทำไมโซชาถึงพูดอย่างนี้ล่ะนะครับสิ่งหนึ่งที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเตะในยุคนี้ก็คือ หนึ่ง เราเห็นพรสวรรค์ของโรนัลโดนะพร้อมกับพรแสวงที่พยายามหมั่นฝึกซ้อมนั่นเองนะครับคุณสมบัติที่ดีที่สุดสิ่งนี้แหละที่ทำให้นักฟุตบอลประสบความสำเร็จโซชาพูดไว้นะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งก็คือเราได้เห็นเขาทำอะไรที่สุดเหมือนกันนะครับคือเขาเป็นแรงบันดาลใจของทีมชาติโปรตุเกสเขายิงให้กับทีมชาติโปรตุเกสไปถ้าผมจำไม่ผิดในนี้ในสื่อบอกไว้เก้าสิบเก้าลูกเป็นอะไรที่ Amazing มากแล้วก็เป็นผู้นำและที่สำคัญคือเขาเป็นคนเสียสละด้วยนั่นเองนะครับโรนัลโดไม่ใช่คนเห็นแก่ตัวแล้วก็เป็นคนที่คือเอาตรงๆเลยเนาะน่ายกย่องนะครับแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเตะรุ่นน้องๆหลังๆได้นะครับโซชาก็ยังอยากจะให้โรนัลโดเนี่ยกลับมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนเองกลับมาอยู่กับแมนยูนะครับในฐานะนักฟุตบอลที่เก่งที่สุดคนหนึ่งของโลกนะครับก็ตามนี้นะครับนี่คือความสัมพันธ์พิเศษของโซชากับโรนัลโดนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดีลของแดนนี่ฟันเดอร์บีกกันนะครับล่าสุดเมื่อวานนี้ผมนำเสนอไปแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่าไหร่นะครับผมแค่บอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับสนใจเซ็นสัญญากับแดนนี่ฟันเดอร์บีกในราคา สี่สิบเก้า ล้านปอนด์นะครับวันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับล่าสุดนะครับสโมสรอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับก็ ยินดีที่จะขายในราคา สี่สิบเก้า ล้านปอนด์นี่แหละเพราะอะไรนะครับความไม่แน่นอนทางสถานะทางการเงินของสโมสร เหตุผลใหญ่ด้วยนะครับและยังบอกอีกนะครับว่าในส่วนของแดนนี่ฟันเดอร์บีกนะครับเป็นนักเตะหลักของสโมสรก็จริงอยู่แต่สัญญาสัญญาของเขาอะเหลือสองปีกับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับแล้วก็มีโอกาสที่มาดริดจะเซ็นสัญญาไปนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยสโมสรได้เปิดโอกาสให้ฟานเดอร์บีกย้ายทีมได้นะครับเพื่อพยุงฐานะทางการเงินของสโมสรอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนั่นเองนะครับก็ตามนี้นะครับนี่คือรายละเอียดเชิงลึกนะครับที่ผมตามข่าวให้เรื่อยๆนะครับก็จะมาบอกประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแจ็คกิลิสกันนะครับเป็นประเด็นที่ผมเกริ่นนำไปนะว่าทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเซ็นสัญญากับแจ็คกิลิสนะครับ ในสื่อต่างประเทศในวันนี้นะครับมีการพูดถึงคลาสนักเตะนะครับเราคงเคยได้ยินของคลาสเอริกคันโตนา คลาสของเดวิดเบคแฮมนะครับทุกคนจะมีคลาสของตัวเองนะครับเราไม่สามารถจัดจัดหมู่บุคคลให้กับยอดนักเตะและซูเปอร์สตาร์ได้นะครับแต่วันนี้นะครับตามรายงานจากเดอะมิเรอร์นะครับว่าคลาสของแจ็คกิลิสเนี่ยเป็นคลาสที่เหมาะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับตามรายงานนะครับว่ามีนักเตะหลายๆคนนะครับให้ทัศนะเหมือนกันนะครับว่าแจ็คเนี่ยมีความพิเศษ ความพิเศษนั้นเนี่ยแฟนแมนยูผมเชื่อว่าหลายๆท่านรู้อยู่แล้วนะครับว่ามีความเป็นผู้นำอะไรหลายๆอย่างเนี่ยที่สามารถมาใช้ประโยชน์ให้เกิดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นะครับนี่แหละดิวแรกจริงๆที่ที่โซชาจะต้องเปิดตัวให้ไวที่สุดนะครับก็เรื่องของคลาสนักเตะล้วนๆเลยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของพอล พ็อกบาและบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับจริงๆแล้วมันมีเรื่องให้พูดถึงทุกวันเลยพ็อกบากับบรูโน่เนี่ยเพราะอะไรนะครับเพราะว่าตามรายงานจาก ทอล์กสปอร์ตนะครับการฝึกซ้อมทุกวันเนี่ยมันเห็นการพัฒนานะครับคือผมก็นำเสนอนะว่าบรูโน่พูดถึงพ็อกบาอย่างนี้พ็อกบาพูดถึงบรูโน่อย่างนี้ซึ่งเป็นในในเชิงบวกหมดเลยเป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้นเลยแต่วันนี้นะครับเดนนี่เบอร์ฟี่ กูรูในรายการทอล์กสปอร์ตนะครับได้พูดถึงคู่นี้ที่ซ้อมกันอยู่แล้วเดนนี่เมอร์ฟี่อ่ะดูอยู่นะครับว่า คู่พ็อกบาและคู่บรูโน่ เฟอร์นันเดสเนี่ยเป็นสุดยอดกองกลางอย่างแท้จริงเออเนี่ยผมพูดพูดอย่างนี้ใครๆก็อยากฟังเนาะแล้วก็ในเกมใหญ่ๆอ่ะมันต้องมีบทพิสูจน์ของสองคนนี้นะครับและในเกมที่เรากำลังจะเห็นเนี่ยเราจะเห็นในเกมที่จะออกไปเยือนสเปอร์นั่นเองนะครับและนี่เบอร์ฟี่ก็บอกลักษณะกลางๆไว้นะครับว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นคู่กลางคู่นี้เล่นด้วยกันแบบแบบชัดเจนนะครับก็ตามนี้นะครับซ้อมดีแต่ในสนามต้องดีกว่าสนามซ้อมนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ ผลกระทบจากการปิดสนามเล่นนะครับไม่พูดเรื่องนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีอยู่สามสโมสรน่ะที่สูญเสียนะครับ มูลค่าเอาง่ายๆเนาะเราไปสนามฟุตบอลเนี่ยหนึ่งเราต้องซื้อตั๋วละสองซื้ออาหารสามซื้อน้ำน้ำขวดก็เข้าไม่ได้อีกนะครับเทใส่ถุงเอานะครับก็นี่แหละครับ ค่าใช้จ่ายอย่างน้อยเนี่ยมันเกิดขึ้นที่สโมสรถูกไหมครับแต่ทีนี้เนี่ยตามรายงานจาก The Daily Star ในวันนี้นะครับว่าหลังจากนี้เองเนี่ย การระบาดของโควิดนะครับทำให้ทุกสโมสรในโลกนี้เนี่ยต้องเล่นภายใต้สนามปิดทีนี้ เขาโฟกัสแต่พรีเมียร์ลีกอย่างเดียวนะครับว่าสโมสรไหนเนี่ยที่สูญเสียรายได้นะครับเขาคิดต่อนัดเลยนะในสื่อนี่คิดต่อนัดเลยว่าหลังจากนี้แมนยูอีกเก้านัดเนี่ยลิเวอร์พูลอีกเก้านัดเนี่ย เสียสูญเสียรายได้เท่าไหร่นะครับสโมสรที่สูญเสียรายได้จากการเล่นภายใต้สนามปิดในพรีเมียร์ลีกนะครับสูงที่สุดก็คือสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะมีตัวเลขในการที่จะ หายไปจากการแข่งขันในแต่ละนัดนะครับอย่างน้อย หนึ่งร้อยสิบจุดแปด ล้านปอนด์โอ้โห หนึ่งร้อยสิบจุดแปด ล้านปอนด์ถือว่าเยอะมากนะครับเพราะว่าสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยบรรจุคนเยอะนะครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับต่อนัดนะต่อนัดของแมนยูเนี่ยมีรายได้เข้าสโมสรเลยนะครับ สิบเจ็ดจุดศูนย์ห้า ล้านปอนด์นี่คือค่าเฉลี่ยของแมนยูนะครับในขณะเดียวกัน สโมสรเนี่ยที่เงินจะหายไปอ่ะต่อนัดนะครับต่อนัดเนี่ยอันดับสองนะครับก็คือสโมสรสเปอร์นั่นเองสเปอร์เนี่ยรายได้ก็เป็นร้อยล้านปอนด์เหมือนกันนะครับแต่ค่าเฉลี่ยต่อนัดนะครับจะอยู่ที่ สิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านปอนด์นะครับแมนยูแมนยูสิบเจ็ดใช่ไหมครับสเปอร์สิบห้า อันดับสามลิเวอร์พูลครับรายได้จาก การซื้อตั๋วอะไรทุกอย่างจะหายไป สิบสองจุดเก้าหก ล้านปอนด์นะครับนี่คือสามอันดับนะครับทีมที่สูญเสียรายได้ต่อนัดนะครับ รายได้ต่อนัดถือว่าสูงมากๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือหลังจากนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องเล่นภายใต้สนามปิดและก็ต้องมีมาตรการอะไรหลายๆอย่างออกมานะครับส่วนส่วนทางออกของฟีฟ่าจะทำยังไงต่อกับเรื่องนี้แต่มันเชื่อว่าความปลอดภัยต่างๆในแต่ละประเทศจะคลี่คลายลงในระยะเวลาอันใกล้นี้นะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของข่าวดีของนักเตะสองคนนะครับก็คือแบรนดอนวิลเลียมนะครับและดีนเฮนเดอร์สันนะครับจะได้รับสัญญาฉบับใหม่จากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอนอ่านะครับตามรายงานจาก อี เอส พี เอ็น นะครับว่าโอเลกุนนาร์โซชานะครับเตรียมที่จะเรียกนักเตะที่เป็นดาวรุ่งและมีมีพัฒนาการที่ยอดเยี่ยมกับทีมเก็บไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นเมสันกรีนวูดนะครับแล้วก็ตาจิชองนะครับดีนเฮนเดอร์สันแบรนดอนวิลเลียมนะครับสี่นักเตะนี้จะต้องได้รับสัญญาฉบับใหม่แน่นอนนะครับก็ยืนยันจากสื่อโดย อี เอส พี เอ็น นะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ก็จัดให้กับแฟนแมนยูนะครับ ผมเชื่อว่านะ การเสริมทัพของเชลซีในซีซั่นนี้น่าสนใจที่สุดเลยนะครับ เพราะผมขออนุญาตพูดตรงๆเลยว่า ถ้าโซชาจะดึงไคฮาเวิร์ตจริงๆนะครับ ควรจะต้องดึงได้แล้วนะ เพราะว่าการที่เชลซียื่นเงิน เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ให้กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ย มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยนะครับ เหมือนดีลของทิโมเวอร์เนอร์ มาเงียบๆ เจรจานี่สุดยอดจริงๆนะครับ ต้องยอมรับนะครับ โซชาจะทำอะไรต้องรีบทำนะครับ ส่วนในดีลของฮาเมส โรดริเกสนะครับ เป็นนักเตะระดับโลกอย่างแท้จริงนะครับ ราคาเหลือ ห้าสิบ ล้านปอนด์เนี่ย โซชาก็เสริมได้นะครับ แต่ว่ามันถูกใจโซชาหรือเปล่าล่ะ นี่แหละคือเครื่องหมายคำถาม แล้วก็เรื่องราวของแจ็คกิลิสนะครับ คลาสนักเตะคือเรื่องสำคัญเหมือนกันนะครับ ที่แจ็คเนี่ยมีอยู่ในตัวเองนะครับ แต่ว่าโซชาจะต้องจัดการบริหารให้ดีว่าจะเอาใครกันแน่ จอร์แดนซันโช คายฮาเวิร์ส แจ็คกิลิสเนี่ยครับ เพราะว่ามันต้องใช้เงินนั่นเองนะครับ ก็ส่วนดีลของอัสซูฟันติ ดีลเนี้ยไม่ต้องไปยุ่งกับเขาดีกว่า เพราะว่าอะไร เขาไม่ขายหรอกนะครับ มีค่าฉีกสัญญาตั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านปอนด์น่ะ นักเตะอายุ สิบเจ็ด ปีอ่ะ เป็นคุณคุณจะขายไหมล่ะ เป็นผมผมขายนะ เอาเงินไว้ก่อนนะครับ ก็คุยสั้นๆประมาณนี้นะครับ ขอบคุณ ทรูวิชั่น นะครับ สดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่น นะครับ สนใจสมัคร ทรูวิชั่น โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อน สวัสดีครับ